วันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋วธรรมดาสองร้อยใบกูไม่กดละอุ้ยมาครับผมมาครับผม เอส เอส อาร์ มา อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มีกับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีไปถึงจักรวาล <laughs> ก็อันเนี้ยหัวใจนะไม่ใช่หัวหินที่จะเดินมาเช็คอินแล้วก็เดินจากไป เนี่ย <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋วธรรมดาสองร้อยใบเพื่อหามิวสกัดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะซึ่งไอ้มิวสกัดเนี่ยมันมาตั้งแต่ เซิร์ฟเปิดหรือมั้งตอนนี้ผมยังไม่ได้เลย <laughs> ก็วันนี้มา มาจัดกันเลยสองร้อยใบ ซึ่งเหมือนคลิปเก่าผมเคยสุ่มไปแล้วหนึ่งร้อยใบนะแต่ มันยังไม่มาก็นั่นแหละก็เดี๋ยวไปสุ่มกันตั๋วธรรมดานะหรือตอนแรกพูดธรรมดาเปล่าวะ น่าจะใช่นะธรรมดาสองร้อยใบดูดิว่ามันจะได้อะไรมั่งนะ ไปดูกันก่อน นี่นี่แต่โซนิกอะผมจัดไปแล้วอืมคลิปเมื่อวานนะถ้าใครยังไม่ไปดูไปดูได้นะโซนิกนั่นแหละจัดไปแล้วแต่อยู่ใน ไอ ดี ไอ ดี รองนะเออ ไอดีรักอันนี้ไม่พอครับผมเออ ก็นั่นแหละนี่ตั๋วธรรมดา สองร้อยใบมิวซักก้าต้องมาแล้วบอกเลย งานนี้มิวซักก้าต้องมา แต่ตามทฤษฎีแล้วนะสุ่มสองร้อยใบอ่ะมันต้องได้ประมาณสองตัวใช่ไหม เอ้ยไม่ดิ สุ่มสองร้อยใบได้ตัวเดียวอ่ะตามทฤษฎี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอส อาร์ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะล่าสักห้าตัวแล้วกันนะวันนี้ <laughs> ขี้โม้จริง <laughs> ก็นั่นแหละก็อืมไปซุ่มดิเออมึงออกมาทำไมวะ เออเออไปซุ่มกันก็วันนี้ใส่เสื้อไว้นะแบบ มีคนแซวไงว่าพี่ไม่ใส่เสื้อเลยอืใส่สักหน่อยนะเอ้ยแต่ใส่รู้สึกเหมือนแบบมันคุมลุกดีนะจริง ลุกนั่งอะไรเงี้ย เล่นไปแล้วเล่นไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออ <laughs> ก็นั่นแหละมาไปซุ่มกันเลยไป จัดไปครับผมโซนิกไม่ใช่ ตั๋วธรรมดาสองร้อยใบจัดไปได้เมลสักการหรือเปล่า มาครับผมสองร้อยใบแรกนะฮะมันก็จะเค็มๆอุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวอะไรวะเนี่ย อืมบูไฟนะ ก็ ยังไม่ต้องการไป อุ้ยอ๋อขึ้นใหม่ก่อนได้เปรียบโกลเด้นบอล ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะ แต่ได้ก็ดีเออ อุ้ยชาลันโคจัดไปสามสิบใบ วันนี้เราจะรัวๆหน่อยนะอุ้ยมันไอ้นี่ออกดีอยู่นะ เอส อาร์ นะเออใช้ได้อยู่ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย Beach King ไม่ใช่ จะฟูคูเกาออกออกดีอยู่นะเออ เอส อาร์ ออกดีอยู่ โหโห โอ้โห <laughs> ไม่น่าชมมันเลยเฮ้อหน่อย <laughs> ไม่ออกให้กูเลยอุ้ยมามามา ตัวอะไรบอนี้ เออ อี ไอ อังนะ อี ไอ อัง โอเคครับผมรู้สึกเจ็บไปเท่าไหร่เนี่ยเออสี่สิบใบแล้วมั้ง ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณสองร้อยสิบหกป่ะถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ย มีเท่าไหร่วะไอ้ห่าไม่ได้จำด้วย ก็แหละสุ่มแม่งให้หมดไปเลยเออตีว่าสองร้อยใบแล้วกันเกินเกินมานิดนึงนะเออไปแล้วก็ไปสุ่มต่อกัน อุ้ยออกดีอยู่สุ่มแม่งให้หมดอ่ะเออ <laughs> โอ้อีไออังอีกแล้ว มามา มา โอ้โหเอาไปให้สุด หยุดที่คำว่าเกลือเฮ้ยใครว่าเกลือ ตัวอะไรครับเนี่ย เจนอสวะไม่เห็นนานไม่ได้ออกนานตัวนี้ สงสัยนอนอยู่ครับเพิ่งออก ไปรัวๆครับรัวๆ รัวๆรัวๆรัวๆมันขำไม่ออกหรอกนะ สไลด์แมน โอ้โห เฮ้ยกระตุกกระตุกโห ยัง รู้ไหมฮีโร่แล้ว เฮ้ยตัวไม่ตัวไม่ เฮ้ย แทงท็อปมังสวิงรัตอืมแทงท็อปมังสวิงรัตเอ้ยแต่เท่ว่ะตัวนี้เอ้ยตัวไม่เว้ย ใครเคยได้ไหม โหแต่เค็มนะอุ้ย เอส อาร์ เล่นตัวเมื่อกี้ ฉันต้องการแข็งแกร่งขึ้นเจนอสอีกแล้ว กูไม่น่าอำมึงเลยออกบ่อยจัด อือหืออือหือ ผมมีวิธีลับครับผมใช้ลิ้นใช้ลิ้นกดดูนะ นี่ใช้ลิ้นกดปัง กูต้องเช็ดหน้าจอกูอีก ย้ำนะครับผมไอ้เมื่อกี้เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับผมอย่าใช้อย่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะ เออแม่งเอ้ย <laughs> กูไม่กดละอุ้ยมาครับผมมาครับผม เอ เอส อาร์ มา ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันตัวอะไรวะ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว มาอีกตัวนี้ หุยใช้ได้นะเออจริงนะใช้ได้นะ เสียไปไม่เยอะเอง ของโซนิก เฮ้ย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 แป๊บนึงผมเสียไปประมาณร้อยใบแล้วประมาณร้อยร้อยสิบใบหรือร้อยใบนี่แหละเออ ร้อยใบก็ได้มาตัวหนึ่งเออใช้ได้ มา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 ขอสักสองตัวเลิกงามยามได้เวลามาก ก็สรุปว่า ตอนแรกผมน่ามีสองร้อยสิบกว่าใบนี่แหละ ก็ได้มาตัวหนึ่ง อืมอืมอืมกูเก่านะ อืมอืมจัดไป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  โอ้โหความเกลือจัดเกลือจัดจัดเลย เฮ้ยอย่า อย่ามาเกะกะ ขอเลือกใส่บล็อก จัดไป เอาให้สุดอ่ะหยุดคำว่าเกลือ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองรอบติดไม่มีห้าอะไรมันเลย โอ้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 โห อิ่มครับวันนี้ มาอีกตัวดิเร็วโอ้โห คนรอกำลังเสริมนะ แม็กซ์ใส่ฟ้าฟาด จัดไป โอ้โห โอ้โหมันเกลือจังวะ เนี่ยครบแล้วใช่ไหมเออใช่ปะน่าประมาณนี้แต่ตอนแรกที่ผมมีเนี่ยหน้าสองร้อยใบครบแล้ว ก็เป็นเอาเป็นว่าสองร้อยใบได้ เอส อาร์ มาตัวเดียวนะเหมือนไอ้ที่ดำทฤษฎีมาเลยนะอ่ะซูมอีกตัว นี่เกินมาละอุ้ยอย่า อย่าเพิ่งได้ใจไป สติงมาแตด มาแต่งมาแต่ง โอโอเคครับผมเกลือนะครับผมเอาจริงๆนะ เออไอ้นั่นก็ยังไม่ได้นะครับผมเมลสกัดนะก็เอาเป็นว่า ได้ไอ ราชาใต้ดินมาตัวเดียวก็สองร้อยใบ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสุ่มตั๋วธรรมดาสองร้อยใบจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัว ก็คือว่าได้ตัวเดียวนะไอ้รู้สึกว่าร้อยใบก็ได้ตัวเดียวเหมือนกันละมั้ง เออแหละเออครั้งหน้าสามร้อยใบมาแน่นอนขอเก็บก่อนละกันนะเพราะมันไอ้บัตรนี่มันซื้อไม่ได้มั้ง มันต้องเก็บแบบเออเก็บเก็บเอาเออประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครได้สาระหรือความรู้อะไรแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามด้วยนั่นก็ไปแล้วผมรักทุกคนผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไปแน่นอนบ๊ายบาย